สวัสดีครับ พบกับผมซีโน่ amulet ครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้าสัวเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนจัดสร้างโดยพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป อี พี ที่สองนะครับ ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดู อี พี หนึ่งได้นะครับ ก็มี อี พี หนึ่ง ที่ได้ทำไว้คลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเจ้าสัวทั้งหมดเลย แล้วก็อธิบายนะครับ ทีนี้เรามาดู อี พี ที่สองจะมามาดูอะไรบ้าง อ่า อี พี ที่สองผมจะพามาดูกล่องนี้ มัดหนังยาง อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดดูตอนท้ายคลิปนะ นะครับ ผมยังไม่บอกนะว่าเป็น อ่า อะไร อ่า มัดหนังยางไว้ครับ อ่า คลิปนี้ก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วก็อธิบายไปเยอะแล้วเนาะ ครับ ก็อยากจะแนะนำว่า อ่า เพื่อนๆ อ่า หรือ เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยมีรุ่นนี้ก็อยากจะให้เก็บติดไม้ติดมือไว้สักนิดนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมมากนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนี่ก็ อ่า จัดสร้างมาหลายรุ่นนะ แต่ว่าพี่บอยท่าพระจันทร์จะสร้างแค่รุ่นเดียวนะครับ ก็รุ่นนี้เลย เจ้าสัวเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ อ่า รุ่นนี้ยังไงก็เก็บนะ ผมก็เก็บ เก็บไว้ เพราะตอนนี้ก็เป็นที่นิยม อ่า ของนักสะสม อ่า หลายๆท่านนะครับ ก็สะสมกันไว้เยอะนะ ก็มีคนติดต่อ อ่า ถามผมมาเรื่อยๆนะครับ อ่า หลังบ้านนี้ก็ไม่เคยว่างนะ รุ่นนี้ก็หมดตลอดครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่เคย อ่า ไม่เคยพอเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ LINE XeNoYami นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ อ่า แอดไลน์ไว้ให้นะครับ อ่า หรือถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ อ่า มีอยู่แล้วก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเหลือไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าก็ชุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็ อ่า ผมน่าจะพักชุดนี้ละ เดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่ๆ ก็รอเอามาให้เพื่อนๆได้ ได้ดูกันนะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูครับ อ่ะ ผมไม่พูดอะไรมากนะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ว่ารอบนี้มีอะไรสวยๆบ้าง อ่า ครับผม ก็เริ่มที่เหรียญแรกนะ อ่ะ อ่า บางเหรียญอาจจะเคยผ่านตาแล้วก็ดูซ้ำได้นะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นทองแดงโบราณลงยาขอบหลังชนวนนะ ครับ มีเครื่องเล่นใหม่ครับ อ่า แว่นขยาย นี่ครับ อ่า มีแสงให้ด้วยครับ นี่ครับ เนื้อล่างๆก็สวยนะ เห็นไหมครับ ดูการลงยา อ่า ทองแดงโบราณนะ นี่ฮะ แต่ว่าแว่นขยายจะซูมไม่ชัดนะ อ่า ตัวนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับ อ่า ของผมดูจากตัวลายกระหนกตรงนี้นะ ถ้าเป็นหางสั้น อ่า ชิดขอบอย่างนี้เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อ่า หางสั้นชิดขอบอย่างนี้ก็คือ อ่า บล็อกทองคำ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูบล็อกปกติด้วยนะ ครับ อ่ะ ไป อันนี้เหรียญแรกเนาะ ครับ อ่า อ่ะ เหรียญที่สอง ปุ๊บ อ้าว โอ้ มาถึงก็เนื้อเงินเลย ครับ ตัวนี้เนื้อเงินลงยาจีวรขอบเขียว หลังชนวนร้อยแปดนะครับ ดูครับ เนื้อเงิน อ่า ลงยาสวยงามไหมครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ อ่ะ หันหลังให้ดู นี่ เนี่ยครับ อันนี้เป็นบล็อกปกตินะ ส่วนใหญ่เนื้อเงิน ถ้าผมจะไม่ผิดก็จะมีบล็อกปกติเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามีบล็อกทองคำหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองไปศึกษาได้นะ อ่า ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมาเยอะนะครับ นี่ครับ นี่เป็นหลังชนวน โอ้ ชนวนออกทองทองเนอะ อ่า เดี๋ยวใช้กล้องเล็กดูส่องหน่อย ใช้กล้องเล็กส่องนิดนึง โอ้โห หลังชนวนร้อยแปดนะครับ ดูสีครับ ชนวน นี่ครับ จมูก อืม ดูครับ ดูลายผม อ่า สวยไหมครับ อ่า เนื้อเงินนะ สวย ครับ อ่า ก็อย่าลืม อ่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ครับผม อ่า ขั้นเลย ขั้นเลย ครับผม อ่า จริงๆผมก็ไม่ได้มีแค่หลวงพ่อพัฒน์อย่างเดียวนะ ก็มีหลวงพ่ออื่นๆด้วย อ่า แต่ช่วงนี้ก็กระแสมาเยอะ ก็ อ่า จะรีวิวหลวงพ่อพัฒน์เยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น เนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์หลังชนวนร้อยแปดนี่ครับ อ่านี่เป็นบล็อกปกติเห็นไหมครับ อ่าผมใช้แว่นขยายเอานะ ถ้าไหนสวยๆเดี๋ยวจะใช้ อ่ากล้องส่องแล้วกัน นี่ครับ อ่ะ ไปต่อครับ อ่าอันนี้ซ้ำเนาะก็ผ่านเลยแล้วกันอ่า อ่านี่ครับ นี่คืออีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ เนื้อทองแดงลุ้งลงยาสามสี ตัวนี้จะเรืองแสงได้นะครับในไฟแบ็คไลท์นะไฟหรือไฟม่วงนะครับ ถ้าเราปิดไฟแล้วเอาไฟม่วงส่องนะ มันจะเห็นแล้วรู้สึกว่า ตัวเนื้อนี้จะเรืองแสงสองแบบด้วยนะครับไม่ได้เรืองแสงแค่แบบเดียวนะ อ่าเห็นมีเรืองแสงหลายแบบอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ดูสีครับโอ้โห สวยไหมครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะลงยาจัดเต็มมากครับ อ่า นี่ครับ อ่าตัวนี้บล็อกทองคำด้วยนะครับนะฮะ อ่ากล้องไม่ชัดเดี๋ยวนะ อ่านี่ครับเลขสวยบล็อกทองคำเห็นไหมครับหางสั้น เจ็ดเจ็ดสองสองเนาะอ่านี่ครับ สวยสวย เห็นไหมครับ อ่ะไปดีกว่า ตัวมันหนังยางไว้ตรงนี้ก่อนนะไว้ตรงบนๆก่อนอ่าไว้ตรงนี้ก็ได้เผื่อไม่เห็น อ่าผมจะไล่ไปทีละกล่องก่อนเนาะ อันไหนซ้ำก็จะไม่โชว์นะ อันนี้อ่าเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ คล้ายๆกันอ่ะไปครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรืองแสงเหมือนกันนะครับ เผื่อใครๆไม่รู้นะ นี่ลงยาสวยด้วย ออกส้มๆแดงๆนะครับ เนื้อสำริดลงยาสามสี ตัวนี้ก็เป็นเนื้อล่างๆที่น่าเก็บนะ สวยนะครับ อ่าเพราะลงยาจัดเต็มมากครับ เป็นรายการที่น่าเก็บอยู่นะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เรืองแสงได้ลงยาเยอะ ครับ อ่า ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บ ทองแดงลุ้งหน้ากากสำริดหลังชนวนร้อยแปด ครับ นี่ครับ อ่า หลังชนวนร้อยแปดด้วยเห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ผมจะบอกว่า เป็นตัวหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นบล็อกปกตินะ ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะสร้างเป็นบล็อกทองคำทั้งหมดนะครับ เท่าที่ผมเห็นมานะ แต่ถ้าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ใครเห็น บล็อกปกติก็ อ่า บอกผมได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีบล็อกปกติไหมนะครับ รุ่นนี้ พอตั้งแต่ อ่า เก็บมานี้รู้สึกจะเห็นมีแต่บล็อกทองคำหมดเลยนะครับ ครับ ก็ถ้าใครมี ถ้าใครมีบล็อกปกติก็บอก บอกได้นะครับ ผมเพราะว่า เพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลย อ่า ผมจะเห็นแต่บล็อกทองคำหมดเลยนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวดูนะ รายการที่สิบเก้า ครับ เดี๋ยวถ้าเปิดเจอแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นบล็อกทองคำหมดไหม อ่า ตัวนี้ ทองระฆังผิวลุ้งหน้ากากอาปาก้านี่ครับ หน้ากากอาปาก้า สวยงามครับ อ่า ใช้แว่นขยายพอเนาะ ยังไม่ต้องซูมลึกอะไรมาก นี่ผิวลุงก็สวยนะ นะครับ อ่า ไปครับ อ่ะ ไล่มาต่อ ปุ๊บ อ่า อันนี้ครับ สอง เค พื้นเงินขอบทอง นี่ สอง เค ครับ อ่า ได้แว่นขยายมาช่วย ไอเทมใหม่ครับ สวยงาม สวยงาม อ่า อ่ะ พลิก นี่ครับ อันนี้ก็บล็อกทองคำนะ ครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ศึกษามานิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ น่าจะใช่ครับ อันนี้คือบล็อกทองคำ สวยงามครับ สอง เค ไปครับ ปึ๊บ อ่า นี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรืองแสงได้นะ ตัวนี้เรืองแสงได้นะครับ แต่ทุกตัวที่เรืองแสงนี่จะต้องใช้ไฟม่วงหมดนะ หรือ black light นะฮะ เขาเรียก black light ป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่า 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 เพราะว่า ใช้ไฟม่วง ส่องในที่มืดจะเห็นเรืองแสงเนาะ ใช่ไหม หรือคนอื่นมีวิธีอื่นผมก็ไม่รู้นะ ลองดู เคยเห็นแต่เขาลงให้ดูกัน ปกติก็ไม่ได้ทำเองนะ ไม่ได้ลองทำดู อ่า นี่ครับ อ่ะ ดูก่อนครับ โอ้ นี่ครับ ยาเหลืองๆ ครับ ข้างล่างลงยาด้วยนะเนี่ย อ่า อ่า ผมมี แบ็คไลท์อยู่นิดนึง แต่มันไม่น่าจะมองเห็นนะ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ค่อย ของผมไม่ได้ ไม่ได้ปิดไฟเนาะ อ่า แต่ก็เห็นมีนะฮะ จะเรืองๆแสงหน่อยเนาะ ถ้าปิดในที่มืดๆน่าจะเห็นเนาะ อ่า เนี่ยครับ อ้าว พัง อ่า ต้องลองทำกันดูนะ <laughs> ผมก็ทำไม่เก่งนะ อ่า นี่ครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นบล็อกทองคำด้วย อ่ะ ไปครับ เพื่อนๆคนไหนทำเล่นบ่อยก็ส่งมาให้ให้ดูได้นะ ครับ อ่า คุยกับผมทักได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ ถ้าว่างผมก็จะตอบก็จะคุยได้นะ แต่ว่าผมก็มีงานส่วนตัวด้วย ก็บางทีก็อาจจะ ไม่มีเวลาตอบนะครับ แต่ก็ยังไงถ้าใครทักมาผมก็ตอบทุกคนนะ ครับ ถ้าตอบช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็มีมีงานส่วนตัวด้วยครับ อ่า ไปครับ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อ เนื้อสำริดง่ายๆ อ่า อ่า ตัวนี้ก็ดูไปแล้วเนาะ ลงยาสามสี อ่า นี่ตัวนี้ยังไม่ได้ดูใช่ไหม ลงยาสวยๆเลย เขียว นี่ครับ รายการที่สิบแปด เนื้อทองระฆังผิวลุ้งลงยานี่ ใครชอบเขียวเหนียวซับนี่ครับ ลงยาเขียว อ่า ผิวลุ้งครับ อืม อ่า ใช้ไฟส่องหน่อย อ่า ไปครับ อ่า ตัวนี้ก็ ทองแดงลมน้ำตาล หน้ากากทองทิพย์หลังชนวน อ่า นี่ครับ นี่เหยียบนี้เหมือนจริงๆนะ ผมว่าเหมือนนวะเนาะ ถ้าใส่อย่างนี้นี่บางคนคิดว่าเป็นนวะหน้าทองคำด้วยซ้ำเนี่ย อ่า สวยนะครับ เนื้อล่างๆก็ดูสวยนะฮะ เคยเห็น อ่า พี่ๆเขาเอาไปเลี่ยมเนาะ ไปเลี่ยมกรอบทองเลย สวยมาก ครับ เป็นทองไมคอนนะ <laughs> แต่สวยมากครับ สวยมาก เนื้อล่างๆยังสวยเลยครับ ผมแนะนำเลยนะ เนื้อล่างๆเราเก็บได้ก็เก็บ ว่า อันนี้คลิปที่แล้วไม่มีให้ดู เนื้ออาปาก้าซาตินลงยาจีวร นี่ สวยไหมครับ เห็นกันสดๆ จัดจะ อ่า ส่องไฟ ส่องไฟ นะ ผมให้ดูกล้องเล็ก โอ้โห สวยไหมครับ ดูครับ อาปาก้าซาตินลงยาจีวร อ่า แล้วก็ลงยา ลงยาข้างหลังด้วยนะ นี่ครับ โอ้โห ลงยาข้างหลังดูครับ นี่ครับ ลงยาข้างหลัง อ่า ตัวนี้บล็อกปกตินะ ลงยาข้างหลังสวยไหมครับ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนน่าจะอยากได้มาเก็บเนาะ ตัวนี้สวยตรงข้างหลังเนี่ยครับ ข้างหน้าก็สวย เอาไปเลี่ยมนี่สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นซาตินด้วยนะ โอ้ อ่า ป้าย อ่า ทีนี้เราก็มาดูครึ่งล่างต่อเนาะ อ่า มา ครึ่งล่างอยู่ริมๆนิดๆ โอ้ย อันนี้นวะนะครับ อันนี้เป็นนวะหน้ากากเงิน หน้ากากเงินลงยาเนี่ยฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆดีกว่า นี่ครับ นวะหน้ากากเงิน อ่า แต่ตัวนี้ทองจะน้อยไปนิดนึง อ่า เพราะว่าผมเคยมีองค์ที่แล้วนะ จะเป็นขอบ อ่า ตัวลายเส้นนี่จะเป็นทองแบบทองเลย อ่า ทองสวยเลยครับ อ่า นี่นวะหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับ อ่ะ ไปครับ อ่า เนี่ยครับ อ่ะ มาดูเหรียญที่สอง เมื่อกี้ผมบอกว่ารายการนี้ อ่า มีแต่บล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้นะ อ่า แล้วถ้าเผื่อมีให้ดูอีกก็จะเปิดให้ดูเรื่อยๆนะ อ่า เพราะว่าเหรียญนี้ผมยังไม่เคยเห็นบล็อกธรรมดานะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เก็บได้ก็เก็บนะ ทองแดงลุงหน้ากากสำริดเนี่ยครับ เพราะว่าเท่าที่ดูมารู้สึกว่าจะเป็นบล็อกทองคำหมดเลยนะ ยังไม่เคยเห็นบล็อกธรรมดา อ่ะ ตัวนี้ก็ สอง เค ก็บล็อกทองคำ อ่า ไปครับ อันไหนซ้ำแล้วก็ไวหน่อยเนาะ อ่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะ ครับ เนี่ยครับ ดูนะ โอ้ อันนี้เขียวๆเลย ทองแดงลุงหน้ากากสำริด อ่า แต่เขียวๆเนาะ ลุงแบบเขียวๆ อ่า เดี๋ยวลองมาดู ว่าเป็นบล็อกทองคำอีกไหม นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นบล็อกทองคำจริงๆครับ อ่า สามเหรียญก็ยังบล็อกทองคำนะ ไปเรื่อยๆครับ อ่า นี่ครับ สอง เค แบ็ค พื้นดำขอบทอง พื้นดำเลยเห็นไหมดำดำ อ่า ดำปีเลย สำหรับคนชอบแนว อ่า black rhodium เนาะ เขาเรียก black rhodium เนาะ ส่วนใหญ่จะเรียก black rhodium แต่อันนี้ก็เป็น สอง เค พื้นดำนะ ขอบทอง อ่า ไปครับ อ่า นี่เจออีกเหรียญหนึ่งแล้ว อ่า ลองมาดูซิว่าเหรียญนี้ จะเป็นบล็อกปกติไหมนะ หรือว่าเป็นบล็อกทองคำอีก ปึ๊บ อ่า ก็ยังเป็นบล็อกทองคำครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ ก็ยังเป็นบล็อกทองคำเนาะ อ่า เผื่อเพื่อนๆไม่เคยรู้เนาะ ผมก็ อาจจะข้อมูลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ เท่าที่เห็นมาแล้วกัน เท่าที่เห็นมาดีกว่า ไม่อยากฟันธงนะ ผมไม่อยากฟันธง เพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่า โอ้ย ทำไมซีโน่ amulet บอกว่า บล็อกทองคำหมดเลยอะไรเงี้ย ผมไปเจอมาไม่ใช่บล็อกทองคำซะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อ่า ผม ผมไม่ฟันแล้วกันนะ ว่า มีแต่บล็อกทองคำเนาะ ในตัวรายการที่สิบเก้านะ อ่า นี่รายการที่ยี่สิบ อ่า ตัวนี้ก็บล็อกทองคำ เพราะว่ารายละเอียดผมก็ อ่า ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูเยอะนะ ว่า อ่ะนี่ครับ รายการที่สิบเก้าเนี่ยครับตัวนี้ครับ อ่านี้เหรียญที่สี่เหรียญที่ห้าแล้วเนาะเนี่ยครับ อ่าก็เป็นบล็อกทองคำเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ หรือว่าดูผิดก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่าไม่ฟันธงดีกว่านะครับยังยังไม่เก่งพอครับยังไม่เก่งพอ อ่านี่ครับ อาปากก้าหน้ากากทองทิพย์ หลังชนวนร้อยแปดอ่านี่ก็สวย อ่าตัวนี้บล็อกปกตินะอุ้ยแต่ทำไมลาย ดูเส้นใหญ่จัง มีอะไรแปลกๆป่ะ หรือไม่ชินตาเดี๋ยวผมดูก่อน อ่า ไปครับ อ่านี่ครับอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรืองแสงได้นะ เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาสามสีนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรืองแสงได้นะ ครับ ลูกเล่นเยอะนะครับของพี่บอยท่าพระจันทร์นะ ก็ มีเหรียญมีลูกเล่นเยอะนะ มีทั้งเรืองแสงมีทั้งรายการพิเศษมีหลายๆอย่าง อลองไปดูกันได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างรายการที่สิบสองก็ประกาศแล้วเนาะ ว่าเหรียญลงท้ายด้วยเลขอะไรเนาะแลกกับเหรียญทองคำ อ่าไหนจะมี นวะเจ้าน้ำเงินที่แลกพระบูชาได้อีกสิบห้าองค์เนาะ แล้วก็ มีเหรียญ เนื้อเงิน ลงยาจีวรฝังเพชรแท้เนาะ อีกสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนาะอ่านี่ครับ ก็มีหลายรายการนะ น่าสนใจน่าเก็บ เพื่อนๆก็ไปติดตามพี่บอยดูได้นะครับ หรือลองหาดู ตาม อ่าตามเพจตามอะไรทั่วไปเนาะครับ ก็มีให้ดูได้นะอ่านี่ครับอันนี้ก็ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกเหรียญหนึ่ง นะ ชอบจริงๆครับสวย เห็นไหมครับ สวยเลยครับ ลงยาหลังตัวนี้อ่า แต่ตัวนี้ผม <laughs> ผมเจอแต่บล็อกธรรมดาหมดเลยเนาะ อ่านี่ครับ ลงยาหลังสวยเลยเนาะ อ่าครับผม เก็บได้ก็เก็บนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะหายากนะ อ่า อ่าตัวนี้ก็เห็นแล้วเนาะอ่าก็ผ่านเลยแล้วกัน อ่านี่ก็เห็นแล้วเนาะ อ่านี่ก็เห็นแล้ว อ่านี่ก็เห็นแล้วเหมือนกัน อ่าเหมือนกัน น่าจะหมดละ ครับรอบนี้ก็มีให้ดูไม่เยอะเนาะ รอบที่แล้วก็มีเงินหน้าทองคำให้ดูใช่ไหม อ่าคราวนี้เรามาดู เหรียญเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับ อ่าที่มัดหนังยางไว้เลยนี่ อ่า เรามาดูกันดีกว่านะครับ ผมจะแกะให้ดูนะ อึ๊บ อ่า ตัวนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงินฝังเพชรแท้ครับ อ่า เป็นเหรียญรายการพิเศษนะตัวนี้เป็นเหรียญรายการพิเศษ ครับก็เป็น เหรียญเนื้อเงิน ลงยาจีวรฝังเพชรแท้นะครับเป็นรายการพิเศษ สร้างทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ก็ จากจำนวนลังทั้งหมดมีอยู่ สามพัน ลัง อ่าก็จะมีลังที่เป็น อ่าสติกเกอร์ฝังเพชรแท้อยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับ ครับก็ทุกลังที่มีสติกเกอร์ติดก็จะมี อ่าเนื้อเงินลงยาจีวรฝังเพชรแท้เนี่ยครับหนึ่งเหรียญนะต่อหนึ่งลัง ครับก็มีทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้าลังที่มีนะครับ ครับตัวนี้ก็ ผมก็ได้มาเป็นนี่ครับ อ่า ก็จะตอกกรรมการนะอ่าให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยดีกว่า นี่ครับ ไม่รู้ว่ามีบล็อกทองคำหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ได้มาก็เป็นบล็อกปกตินะ อ่าอาจจะไม่ได้ตอกบล็อกทองคำก็ได้นะ หรือถ้ามีก็อ่าก็โชคดีไปนะ ครับเนี่ยครับตอกกรรมการ ครับเลขจะไม่เกินอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าอยู่แล้วเนาะอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ อ่านี่ครับ ครับจมูกอ่า จมูกเป็นแต้มดำนิดๆนะครับก็เดี๋ยวใช้น่าจะใช้ผ้าขัดเงินขัดได้เนาะ อ่าเพราะว่าเนื้อเงินก็ธรรมดานะถ้าทิ้งไว้มีอากาศเข้าก็ ก็จะดำนิดนึงเนาะ ครับเอา อ่าเห็นเพื่อนๆบางคนบอกว่าหนังยางเอ้ยไม่ใช่หนังยางเอายางลบเนาะถูได้แต่ผมมีผ้าขัดเงินอยู่ก็เดี๋ยวจะลองอ่าถูๆดูนิดนึง นี่ครับ ฝังเพชรนะพอดีกล้องมันห่วยนะซูมลึกไม่ได้ อ่านี่ครับเนื้อเงินฝังเพชรแท้นะครับ